เจ้าแกงบ่ได้นี่
ล้างน้ำเด้
โอ้ ล้างเนาะ เพราะว่าเสียน้ำมันพุ้น
เดี๋ยวเอาน้ำอนามัย
เลยบ่เข้าเรื่องเลย ข่อยบอกป้าอ๊อดเฮ็ดเวียก
ลงแล้วบัดนี้ฮะ
เอา มีแต่ว่าเจ้าปฏิบัติตามทีมงานบอกหั่นละ โดย ป้าอ๊อดเด้อ
โดย
ข่อยบ่ได้หนักเกินไปติเนาะ
บ่ บ่ บ่
คันเมื่อยก็พักผ่อนเด้อ
อิหยัง อิหยังเบาลิ
บอกแล้วให้เก็บกวาด
ยกเกียร์ออกเด้
ข่อยว่าสิปลดปีกมัน เบาลีบ่ให้ปลดเลยนี่ฮะ
บ่ปลด บ่ปลด
มันบ่แซ่บเด้ ข่อยมักกินปีกมันเด้
ใส่น้ำมันนิดนึงคันนี้นะ
ของแซ่บบ่ปีกมันนะ
แม่น มันสิอบเข้ากันเวลาเฮาคั่ว
ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งแล้วก็มันสิออกกรอบๆ นิดนึง
ใส่หน่อยนึงเนาะป้าเนาะ ใส่หลายบ่ได้เนาะ
โดย มีอยู่น้ำมันเพิ่นเอามาให้
เออ มาใส่ มาใส่ ใส่เกลือแป้งนัวพอ
ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่าวโอลิก็อยู่ที่เฮือนของป้าออนแอด ออนแอด ออนแอด พี่น้อง ออนแอดนี่มันเป็นเพลงหนึ่งได้พี่น้อง แต่ก่อนมันดังแต่ได้ฮะ ออนแอด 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 มามื้อนี้ก็สิมาบอกลาวให้เคลียร์พื้นที่นี่ ให้ลาวค่อยเฮ็ดไปหั้นนะพี่น้องเนาะ ลาวเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ เฮาก็ให้ลาวเฮ็ดเวียกเบาเนาะพี่น้องเนาะ พยายามเอา สิ่งใดที่เจ้าของพยายาม สิ่งนั้นสิมีค่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือให้ลาวอันเก็บกวาดวางอ้ายเทิดสิมาขุดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาจากบ้านอ้ายเทิดล่ะเนาะ แล้วก็สิมาบอกลาวเรื่องอันต่างๆแหละเนาะ สิให้พ่อแพทย์น้อยบอกลาวต่างๆ อีกพี่น้อง เรื่องของเอื้อยใบเนาะ แบบว่าเวลาลาวมาหลิ้นมาหยังก็บ่อยากให้ฮ้ายลาว ให้อ้อยเอาลาว ว่าซั่นซะ ให้ป้าอ๊อดใจเย็น ว่าซั่นซะ เฮาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ อยากให้ลาวบอก เพราะว่าสองคนนี้เขาบ่คักกันปานใดเนาะ แต่ว่าสิบอกตัวนั้นอีก เบิ่งสิบอกบ่าวโอลิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งนำเด้ พื้นที่ ที่เอาพื้นที่ตัวนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำน่ะสิเอาด้านนั้นบ่พี่น้อง หรือสิเอาด้านนี้บ่ได้ ห้องน้ำตอนทางนั้น บ่าวโอลิว่าทางนั้นมันเป็นทางอันนั้นเด้ เพราะว่าเฮือนครัวน่ะสิเอาอยู่บ่อนนี้ อยู่บ่อนนี้แล้วก็โจมเข้าออกมากินอยู่นี่เลย เพราะว่าเฮาสิผ่านห้องน้ำก็บ่คักปานใด ห้องน้ำบ่าวโอลิเอาทางนั้น ให้เฮ็ดติดกัน สิเฮ็ด 4 เมตร หรือว่า 4 เมตร 5 พี่น้องเนาะ สิประมาณนี้ ถ้าเฮาเบิ่งว่า 4 เมตรพอดี เฮาก็ 4 เมตร ถ้า 4 เมตร 5 พอดีก็สิเอา 4 เมตร 5 เนาะ ก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ คันเฮาเอาไม้พอดีก็ 4 เมตรก็พอดีคือกันเนาะ 4 เมตร เบาลี่สิสั่งเสานี่เบาลี่สิสั่งสองหรือว่า เบาลี่สิใส่สองพี่น้อง ใส่สองใส่สอง ใส่สองเป็นสี่ ใส่สี่เสาซะเพราะว่าหันเฮา4 เมตรนี่ให้เด้พี่น้องระยะก็บ่ได้ เออใส่สี่เสานี่แหละบ่ต้องหกดอก เอาไม้48ค้ำเอา ถือว่า ได้ไม้48ค้ำเอาเบาลีว่า เดี๋ยวปรึกษาทางเอื้อยเพิ่นอีกทีหนึ่งก่อนเพราะว่าเบาลีว่าถ้าได้เสาส่ำนี้นี่เอาไม้48ค้ำเอาเพราะว่าเฮามุงสังกะสีนี่มุงสังกะสีนี่มันสิบ่ น้ำหนักมันสิบ่สูง เนาะ ฮะมันสังกะสีจักแผ่นละ10เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แผ่น ละไม้นี่ แต่ว่าไม้ตัวนี้นี่เพิ่น อันนั้นเนาะเบาลีสิให้เพิ่น แบบมีวิธีว่าซั่นซะ เบาลีสิเป็นคนออกแบบให้เพิ่นเฮ็ด แต่ละเฮือนหั้นนะอยากให้มัน จบมันงามเนาะ ห้องน้ำห้องในหั้นนะ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน จักโตน่ะมีจักโตล่ะ ว่าดอกเคยไปเบิ่งก็ค่อย ไปเบิ่งก็เด้อ พ่อน้องแพทย์เจ้าท่าอยู่หั่นเด้อ อ้าว ว่าเพิ่นสิมาเบิ่งใช้ผู้ถือน้ำเย็นบ่เห็นมา ได้อีกโตตู้ ได้อีกโตไอ้คำไผ
เอาไหมครับให้ป้าอ๊อด
โอ้ ข่อยก็กินน้ำได้ข่อยถ้ามีไผ
โดยสบายดีตู้
สบายดี
บินไปนำกะมีนี่นะ
แม่ค้ามีได้บ่มีตีน
เอาปิดเลย
อ้าว
มันอยู่มือเด้
ข่อยแล้วว่ามันบ่มีตีนมันเลย
แนมเด้อ ข่อยสิสั่นเด้อ
กกหมากยังนี่
ไว้ตุ๊บ
พ่อแพทย์ตั้งคือเห็นแต่หมากอีตุ๊บอันนี้
นี่หมากมันนี่
เด้อพ่อแพทย์เด้อ
เลย
อ้าวมันอยู่ในกกนี่วะ
อ๋อ กกคามพุ่น กกคามพุ่น
ฮะ
พู้นทางนั้น กกเก็บแขก
แต่มันละแล่นมาติ
แม่น
เอาไหม ตกละหั่น
สองโต
โอ้ จ้ะ
อ้าว ซั่นมันก็ ใช่ล่ะ โอ้ นี่เนาะต้นมันน่ะ
แม่น
คือบ่มาสั่นต้นมันนี่เนาะ
เอาไป หาปลาออกมา มันอยู่มือข่อยเลย
เอาอันคุมาใส่ คุมาใส่แล้วก็ใส่น้ำ โอ้ คั่วกินก็ได้ พ่อแพทย์เด้อ จั่งไปใส่ก็ได้
โอ้
เฮาบ่ได้กินแต่โดนเลย
ข่อยหัวโล้นตัวนี้กินนี่
หมากหยังน่ะ
มึงแน่นี่ หลายตัวเลยนี่ เผาเด้อ
บ่แม่นดอก
มันสิไปเด้อ
เจ้าเคยได้เฮียนบ่หมากน้ำเต้าปุง
หมากหยังอันนี้เว้าอีหลีเด้อ
น้ำเต้าปุง เฮียนอยู่ ม.2
บ่แม่น หมากเต้าปุงมันครบอยู่
เตอ มา มาสิเอาลูบท้องนี่
เอ้า
เบิ่งน้ำตาไปนะ
เก็บแต่เท่าได้ฮะ จะหมากถั่วเลียน
อันนี้ไอ้ชาแมงชานี่ พ่อแพทย์ เออ แมงยังนี่ บ้านเจ้า บ้านเฮานี่
โอ้ แมงหำผี
แมงคามผี แมงอันนั้นเนาะ
มันไต่ไปเบิดแล้วมา
อันนี้เขาเจ้ากินเป็นได้นี่แม่นบ่
อย่าบอกไฟย่าน
ย่านบ่
ย่าน
ของแผ่ย่านพี่น้องย่านแมงนี่นะ
อย่าเฮ็ดแนวนั้น
จ้าแม่ไอ้กระไพ
เอาซะ
เพิ่นอย่ามาเล่น
ขอย่านได้
ย่านยัง
พอลีย่านย่านแล้วข่อยก็ได้
เงาเขาแต่กระเจือกกระเจือก
เอ็ด ปอโขบลง
โคมจะต้องหัก
เก็บน้ำบ่ทันบาทนี่
เก็บน้ำบ่ทัน
ไอ้กระไพเฮ็ดแต่แท้
ผู้พูดบังไว้ผู้
ตาบลักเห็น
พัตเตอร์เป็น10นะ
ลงมาเชลเจ้า
เอาป้าอ๊อดเจ้าเมื่อผลิตเอาคู่บ่
นี่ผลิตเอาคู่
คู่อะไร
จ้าเนาะ
พี่น้องไอ้ผู้
เออเจ้ามาเห็นเนาะ
มา
อยู่นี่แหละเขาเห็นแต่ เมื่อนั้นเขาเจ้าต่อยเอา
ไป
นี่
หมูแถวนี้กินนี่หมุนเขานี่
นี่ข่อยมาแป๊บเดียวนะได้เป็นกำ
ปัตเตอร์พอแพทย์มาเลือเกิน
หมานเฮงเนาะ
อ่านบ่
แม่น
นี่ตัวนี้
มัน
ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง
โอ้มัน
ดังไพ่เลยบอส
เจ็บขนาดเจ็บขนาด
ดังเลยไพ่นะมีไพ่บ่
ฮะ
ง่ายจะดอกดังไพ่มันมีฟืนเนาะ
ไม่ยากดอก
มาหิวคู่มานะพ่อเพชร
ไอ้ก็
ค่อยจะเก็บ
เนาะ หลายปานใดเลยนี่ฮะ
มันอยู่ต้นไหน
เป็นตืบแล้วผม
ต้นขามเนาะ
แล้วแต่ผู้ตาดีและเขาเจ้ามันดีไป
ป้าออด
ชันไอ้
ตาบ่
คำไพ่
เดี๋ยวส่งต่อกันเดี๋ยว
ใส่ด้วย ป้าออด
ให้คำไพ่ก็ชันก็ค่อย
บ่ แนมใกล้แล้วบ่อยากเห็น มันคือ
นี่ตกแล้วนี่
เดี๋ยว
นี่
ตัวหันมันตกไปนี่นะตัวหนึ่งทีนี้
แต่น้ำเจ้าเก็บมาเถอะ
บ่ตอนคอยบอกเจ้านะ มันหมุนนะ
ป๊าตกไปปีมือเป็นไง
มาได้ไหมมาได้ไหมกูมาพ่อน้องเพชร
หลายหมองได้หาเขาแบบ
เก็บเอา
มาตีมันด้วย
มาแล้ว
บ่เบิดได้มันแบบว่ามันบ่มักความรุนแรงได้พ่อเพชรเด้
พี่เวลามันเข้าเลยมาหลังนี่เห็นไหม
เห็นบ่เฮาสั่นมือนั่นเด้มันบ่มักความรุนแรง
เอาไป3 นาทีจะว่าได้เนาะ
กูนะ
จุไฟป้าออดจุไฟเลย ไฟขวดเลย
ฉันเบาลิบ่ดีเด้ติ
มันเบารีบบ่นี่เลย
เอาไว้
บ่เป็นหยัง
สาวพาดเราเบิ่ง
ได้หลายแล้วนี่นะ
พอแล้วกินผู้ชองโตเนาะ
แม่นจุไฟขวดรถแบบนี้
บ่ลิ บ่มันตกกับข้างเนาะไอ้แพทย์
ข้างไหนมันหก
เอากระยามันเลย มือหนาเอากระสันนะไหม
พอแพทย์ขึ้นหาเด้อบัดนี้เด้อ
นี่นะเขาเห็นแล้วนี่นะ
มันตกแล้วมัน
มานแห้งอายนี่
มันตกแล้วมันหมุนเลย
เจ้าจื้อเฮ้ย
ไปเห็นตก
ว่ามันตกแล้วมันบ่ได้
มันหมุนดีเลย
ตกหมุนเข้าปลาหก
นะบอกไหม
ตกไหนกิน
ฉันกระดังไพ่จี้กินบ่ ไปดังไพ่จี้กินอยู่
นะบอกไหม
เด้ไพ่นั่นก็มีไปจี้กินไป มาไปจี้กิน มันน้อยเดียวนึง
หลายอยู่ได้
จี้กิน จนแบตเบิดพี่น้องมาหาแมงคาม ใจเจียวเมื่อดังอยู่พูดบ่
โดย
ใครหมดแล้วจ้ะ
แม่น
จี้กินนะไปพ่อแพทย์ เนาะ
โอ้ยจะห่อหลายเสียจังจ้ะขัวน้ำมันได้หนึ่งเลยจ้ะ
โอ้ป้าอ๊อดเราบ่ยอมเลย แม่น ใช้หม้อเอาหม้อมาลดก็สิใส่เห็ดเบิ่ง
เออเอาจะเห็ดเองสิ
ไอ้กระไพเฮ็ดก็ได้ เดี๋ยวข้อยจะคุยกับป้าอ๊อดจะตั้งกล้องใช่ไหม
โดยไอ้ไพ่นี่ ข้างหลังเป็นหมอ
ข้อยจะคุยกับป้าอ๊อดนะเพราะว่าเขามีแนวสิบอกแล้วนะ นั่งก่อนป้าเจ้า
โดยโดยโดย
สบายดีเด้อสบายดีกล้องก่อนสบายดี
โดยโดยโดย
นะมื้อนี้กับพี่น้องเฮาสิมาบอกป้าอ๊อดเรื่องนึง ป้าอ๊อด
โดย
ก็คือ ข้อยอยากให้เจ้านะอนามัยบ่อนนั่นละเก็บขี้เหงื่อขี้หยัง ออกเด้อจากพื้นที่
โดยโดย
ตามข้อยบอกนะให้มันเกลี้ยงมันกว้างได้
โดย
เพราะว่าข้อยสิให้ไอ้เทิดนะมาขุด
โดย
มาขุดอัน
มาขุดหยังอะนะ
ห้องน้ำ
มาขุดคุมห้องน้ำ
แม่น
โอ้
แล้วข้อยได้ไปหาแล้วไอ้เทิดนะ
โดย
ทางเว้านี่ อีบ่โดนได้นี่เนาะ
แม่น แล้วข้อยก็หาเจ้าวานเจ้าหาละ
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮือนเฮาเองเด้ป้าอ๊อด
โอ้ยมีแต่บอกมาโลด
แม่นข้อยสิเฮ็ดห้องน้ำให้เจ้าเฮ็ดเฮือนครัวให้เจ้า
มันก็ไปสิทางนาสาดไปจังเนาะ
แม่น
นาได้ไม่เคลียร์ขี้ก็หกออกไป ก็จบไปแล้ว
แม่นบ่
โอ้ยมันบ่ได้เมื่อยดอกสำนะ
อ๋อ บ่ได้เมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อยดอกสำนะ
ข้อยย้านเจ้าเมื่อยแล้วข้อยจังนั้น
ใช่แบกเสาสิเมื่อยอยู่
ปิดปีกบ่พอน้องแพทย์
บ่ปิดนะตุ
ปิดบ่
แม่น
บิดแล้วมันจังเข้ากันเนาะ
หุบลงแล้วหุบลงแล้ว
คุบมือคุบมือ
ไม่ครับ
สบายดี
อ่านมันเหี่ยลงหา
ปิดบ่ปิดบ่
บ่ปิด
ปิดปีก
ได้เฮาก็อมปีกมันเด้น้ำนัวมันเด้
เออ
โอ้ย
มันแซ่บ
มีสัตว์หวานเนาะ
โอ้ยต้มบ่นะเจ้าแกงบ่ได้นี่
หลายได้นะ
ล้างน้ำดิ
โอ้ล้างเนาะเพราะว่าเที่ยวน้ำมันพุ่น
อีเด้อเอาน้ำอนามัย
เลยบ่เข้าเรื่องเลยข่อยบอกป้าอ๊อดเฮ็ดเวียกพุ่น
ลงแล้วบัดนี้ฮะ
เอามีแต่ว่าเจ้าปฏิบัติตามทีมงานบอกนั่นละ
โดยโดยโดย
ข่อยบ่ได้หนักเกินไปติเนาะ
บ่บ่บ่
คันเมื่อยก็พักผ่อนเด้อ
อิหยังเบาลิ
บอกแล้วให้เก็บกวาด
ยกเกียร์ออกเด้
ข่อยว่าสิปลดปีกมันเบาลีบ่ให้ปลดเลยนี่ฮะ
บ่ปลดบ่ปลด
มันบ่แซ่บเด้ข่อยมักกินปีกมันเด้
ใส่น้ำมันนิดนึงกันเนี่ยนะ
ของแซ่บบ่ปีกมันนะ
แม่นมันสิอบเข้ากันเวลาเฮาคั่ว
ใส่น้ำมันนิดนึงเดี๋ยวก็มันสิเอากรอบๆนิดนึง
ใส่น้อยนึงเนาะป้าเนาะใส่หลายบ่ได้เนาะ
โดย มีอยู่น้ำมันเพิ่นเอามาให้
เออมาใส่มาใส่ใส่เกลือเป็นนัวพอ
เห็นบ่ เบาลีว่าบ่อยากใส่ว่ะ
บ่ใช่ได้พอแพทย์เด้
แล้วแต่
เออมันโพด
ใส่น้อยเดียวมันใส่กระดิกกระดอ
ใส่หน่อยหนึ่งบ่
ค่อย
เอ้ยเป็นโรคแพ้น้ำมัน
บ่มักแนวมัน
เป็นโรคภูมิแพ้
ให้
นี่แล้วคนหล่อ
ป้าออดนี่ทำความสะอาด
ประหยัดทุน
บ่อนที่ขุดขุมของน้ำ
มันประหยัดหุ่นบ่ป้าออดเอ้ยเฮา
มักวางใด บ่อนใด
บ่ค่อย
<laughs> ก็อยากเด้ออย่าซีเรียสได้
ได้กิน บ่ค่อยได้กินน้ำมัน
เห็นพวกเจ้าแล้วค่อยม่วน
ม่วนบ่
โอ้ย
ไปได้เก็บไว้แล้วบ่อันไฟโซล่าวาน
เอาไว้มาแล้ว
ต่อเป็นแล้วบ่
โอ้ย <laughs>
แล้วมันช็อตจะได้ต่อบ่เป็น
เออเรื่องเคยต่อแล้ว
มันยุบไปเนาะ
แม่น
ไฟโซลาร์เซลล์ยุบนี่ยากได้
เพิ่นช่างไปใช้มื้อนี้ป้าออด
บ่จัก
เว้นแต่เช้าบ่ป้าอ๊อด
หรือว่าแล้วเข้าเมืองเยี่ยมป้านำกันพุ่นบ่
บ่ ว่าเมื่อ บ้านของนาว
ไปควันจะบอกไหม
เออเมื่อเรามีเวียก
พอแล้วมัน
นั่นแหละ
ต้องปินตรวจไปทางนั้น
แล้ว
มีรถทางไป
แม่นแม่นแม่น
ว่าลมมันพัดขึ้น เหนือในลงใต้น้ำเอาเลย
ยังบ่แล้วเนาะ เฮือนแล้วบ่แล้วจังดำเนินการ คิดว่าคันอ้ายเทิดอยากมาขุดก็ให้เรามาขุดไว้บัดมื้ออื่นสิมาหมายให้แล้ว
โอเค
หาบอลให้เรามักวางนี่กะให้เราคุดแล้วเพราะว่า
พอมันนั่งเฒ่าแล้วล่ะเนาะเราบ่เห็นแมง
บางเทื่อเราไม่เห็นแต่เช้าได้สารเบาลี
เฮ็ดแต่เช้าแล้วนั่นบ่ทันได้แล้ว
คาม
บ่นั่นเพื่อนกับท่านได้แล้วเด้
เออ ก็ยังเฮ็ดนั่นก่อนได้
หาคุดคุมก็
แล้วย้วนโคงมุงนะเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามากันแล้วแต่เราว่า จะได้เล็กแต่ผู้ชิบน้ำเดี๋ยวนี้
เออชิปแล้วก็จึงซื้อเข้ามาก็ซื้อเข้ามาก็ได้
สิมาตอกเราอะ
ไปซื้อให้ก็ได้หันเวียดเนาะพ่อแพทย์
เพราะว่าเราสิ
แม่น ตะปูซิปนี่มันใช้บ่ได้หลายเด็บปานใดดอก
ตอก เอาเวลาดอกประมาณ10 เหลี่ยมแล้ววะ
โอ้สิบเหลี่ยมบ่ยากจ้ะเนาะ
เราบอกไว้
แล้วจึงสิซื้อเอาให้เนาะ
แม่น
บ่ยากบ่ยาก
ซิปเด็มมื้อนั้นคือเหลืออยู่บ่
จ้า
ยืมไปต่อก่อนนะน้ำปลาออดนะ พอเขาซื้อเข้ามามื้อนั้นหลายเติบ
มันเหลือหลายเหลืออยู่บ่ประมาณตะปู 10
คันว่าบ่ได้หลายกับประมาณ 5-6 เหลี่ยมก็เอาแล้ววะ
บ่จักบ่ได้เบิ่ง
แม่นเพราะว่ามันใช้บ่ได้หลาย
เราว่าที่แหละ
กระเทินชื่อแล้วก็ทำนะ
เพราะว่า ตอกแต่ ตัวที่ติดกับเสาเด้
เอาคันมีก็เอาเนาะ
แม่น
มันบ่พอจึงว่ากันใหม่อยู่นี่ก็ได้
เออมันเพราะว่ามันเฮาชื่อแล้ว
แม่นเพราะว่าตัวนี้ก็สิได้ซื้อเข้ามาอีกอยู่เนาะ
บ่ได้แม่นสิหวง
แม่น
เขาเพิ่นครัวเพิ่นหยัง
เนาะ นั่นแหละก็ยังสิได้เฮ็ดอยู่
แต่ว่าตัวนี้มันก็ใช้บ่ได้หลายปานใดหรอกพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันว่าเออมีอยู่นี่ก็เอาเนาะ
ก็ใส่บ่ได้หลายดอก
บ่แม่นสิว่าเออมีอยู่ก็ว่าบ่มี
แล้วจังให้บอกคำไพ่ถือไป
แม่น มาแล้วก็ต่ออีก
ข่อยว่าตอนบ่ายเดี๋ยวข่อยสิมาเฮ็ดซอยเจ้าเด้อเจ้าอยู่ที่อยู่เราอะ
อ๋อ
บอกว่าเถิดเพิ่นกำลังเฮ็ด
ตอนนี้ บ่บอสไปใช้ซะ
จะกินข้าวขอเถิดนะ
อืม
อารมณ์นะแม่พ่อแพทย์
บ่ยังบ่ได้อันนั้น
อ่ะดีใจเนาะป้าอ้อนเนาะสิได้ทั้งเรือนครัวทั้งห้องน้ำ
แสนแสนดี
ฉันดีใจ
บ่ได้ฝันที่ป้าออด
แสนสุดดีใจ
ยันว่าคือฝันบ่ได้ฝันที่
เริ่มตื่นแต่ความฝันแล้วนี่
ดีใจเนาะปอเนาะ
รถคอยแดดเดี๋ยวนี้
โดย
โอ้ถ้าได้ผู้บ่าวน้อยนำให้ดีใจเนาะ
โอ้ยแห้งสุดยอดแล้วตอนนี้
เอ้ ย
ผู้บ่าวใหญ่ก็ได้
ผู้บ่าวใหญ่ก็ได้ใหญ่จะบอกกับไพ่นี่ก็ได้เนาะผู้บ่าวก็ได้
เดี๋ยวมาซาตัวนั้น
มันน้อยน้อยสับพอน้องแปด
เอามาจะได้เขาจะมาผ่านตัวเองฮะ
เออ
เอาไปยังชีวิตตัวเองยังไปบ่รอดเลย
ของไพ่ใช้น้ำหลายพวก
เอาเผื่อมันสุกเด
ยัน้บ่สุกเด้
เนี่ยใช่ปะ นี่มันลาบดิบเป็นยังได้ไม่ต้องไป
บ่แล้วมันก็ หยุมซุบหยุมปากแล้วตีนมันโค้งเลยแท้
ลาบดิบจะเคยกินบ่ป้าอ้อน
บ่
บ่เคยกินลาบดิบ
มีแต่บ่าวเทิดและอยากก้อยกิโลดิบ
คือกินน้ำกันอยู่มันนะลาบดิบ
ลาบงัวดิ
บ่ว่าลาบแม่งอันนี้บ่เคย ต้องไปเว้าเรื่องอื่น
จางบ่พอน้องแผด
จางๆนี่ใช้ทะเลกินครับ
เจ้าวะ บ่เจ้ากาวาจะนำทำไม
จางโลก
บ่จางบ่
เจ้าใส่เกลือ
ใช่เบิ่งไปรถนี่
ขอจะเป็นนัว
เบาดีมาตั้งน้ำมันออกพี่น้องมันนั่นทุกบ่ทันใจ อยากแห้ง
โอ้ยจะในมันการนั่นเนาะ
อยากแห้งอดบ่ได้แล้ว
มันน้ำลายน้ำลาย
ข้าวไปใส่
มันอยากให้มันน้ำลาย
ใจร้อนไปได้
ใจร้อน
เพราะเขาขู่เลยเขาไม่ได้ต้ม
สุกเลยที่แม่พ่อ
บ่แล้วยังบ่
บ่เทิดเมื่อกี้นี่น้ำเครื่องหม้อเราขวดจิรอนะ เราเห็นคือตัวอย่างนี่ป้าไว้เขาเดียวไฟจะมาใหม่หม้อ
โอ้ไผ่เถิดลุกเลย
ลุก วุ่นเลย
อันนี้ก็จูใส่หลายๆก็มันจะบ่
อันนี้มันยังอ่ำอยู่มัน
มันเผาเนาะ
เอา บาทนี่เนาะ แต่ว่าได้แจ้งป้าออดไว้นั่นแหละ
ดูกองไฟ
ให้อนามัยนะมิ้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ยากนะ
โดย
วายคน
บ่ได้แม่นดอกแนวอื่นแนวอื้อก็ได้บ่ได้แม่นเวียกนักเวียกนาดอกป้าออดเอ้ย
โอ้ยของสำนี่เนาะ
บ่ได้
ได้อยู่เนาะปอเนาะ
เวียกบ้านตัวเองว่าสิไปว่าเฮ็ดได้ใด
เออ
แนวว่านั่นก็ต้องเฮ็ด
จังใดก็ได้เห็นอยู่แล้วเนาะปะเพราะว่ามันหกมันเหือเขาก็จะให้มันสะอาด
แม่น ของใหญ่งามบ้านตัวเองบัดสิไปว่าไปขี้คร้าน
บ่ได้ใดเนาะ
มันสะอาดมันแปลนเขาก็อยู่กับสวัสดิ์เสวยได้
แบบนวดนี่แหล้วนวดนี่เวลามันหกเขาก็เท
มันเปียกมันกล้วย แมน
เนาะฉันอยากอยู่หกต่อไปก็อยู่น้ำนวดนะ
คำบอกมันมัดเนาะ
<laughs>
<laughs> หัวละ
เมื่อยขี้คร้าน
โอ้โหล่ะ
เมื่อยแท้เลยมัน ก็ปล่อยมันไปแบบนี้
ถอนเมื่อยแถก็ถอนเอาแหนบมาถอน
โอ้ถอนเนาะป่ะเนาะ ไปถูแก้มปูวาวหน่อยเนาะ
แต่เก่ากะลกอยู่
มันก็
ฮัก
เขากระซ่านหืดแล้วนะ
เมื่อย เลยก็ปล่อยลุงลังไปเลย
เออ เอาวัดไปผมมาบอกของไทย
ข้อยว่าไปออกไปหากินข้าวอยู่เนาะ เพิ่นว่าข้อยกินแล้วก็มานี่ยังบ่ทันอยาก
โอ้ เพิ่นสิ
เพิ่นเว้าแนวนี้แหละ
นั่นแหละก็เพิ่นก็สิซอยเทิดเฮ็ดเนาะ
บ่ฮู้นำลาวแหละ ข้อยก็ว่าข้อยออกไป
จะก็
หาป้าอ๊อดแล้วก็ข้อย
เธอบอกไปที่ว่าบ่าวบอสมากินแมงคามบ้านป้าอ๊อด แมงคามจนว่าครึ่งหม้อสิ
แม่น
บ่ให้ซื้อดอกมากินละล่ะสิ
ซื้อแล้วสิดอก
ตัวละพันเนาะ ตัว 2,000 บ่หรือตัว 5,000
500 เอ้า บัดนี้ข้อยสิได้ขอโตเด้อ พ่อน้องแพทย์เด้อ
คือกัน คือกัน คือกัน
ตั้งใจเฮ็ดเด้อ ป้าอ๊อดเด้อ
โดย โดย โดย
กินข้าวบ่
โดย
เดี๋ยวแล้วเฮือนแล้วซาน เฮือนซานแล้ว พวกเราก็สิสั่งเครื่องเข้ามาก็ได้ คันบ่แล้วข้อยก็บ่จักความสั่งคือกันนะ
โดย
ช่างเพิ่นมื้อนี้ก็ เพิ่นอาจจะคาภารกิจติดเวียกติดงาน เพิ่นบ่ได้เข้ามาเฮ็ด
ข้อยมีแผนแล้วเฮ็ดนี่ ข้อยสิบ่อยากเอาตาหน่าง แล้วข้อยสิเฮ็ดปืดขึ้นคือฮ้านค้านี่ ป่องเอี้ยมเนาะ ปืดทางยาวนะพ่อแม่ ข้ามเอา
จังซี่บ่
เออ
ไปนั่นละสบาย
แบบประตูนี่แหละ
เอายกขึ้น
แบบประตูนอนนะ แบบประตูเนี่ย ให้ประตูนอน แต่ว่ามันเอาแก้ว
มีไอเดียดีก็เอาไปนั่นก็ได้
เปิดแบบใด
เออ มันง่าย มัน
ง่าย
เปิดตัวใด
ถ้าเบิ่งเจ้านะ ข้อยสิสั่งการเอง
ฝนบ่ผาด ฝนบ่สาดบ่ซะเข้ามาอีก
เวลาเอาดังพื้นดังไฟไก่มันลมมันออกทางนั้นเนาะ
เฮือนครัวฮะ
แม่นเนาะ ป้าออนเนาะ
แล้วแต่
ออนแอด ออนแอดเนาะ
แล้วแต่
ป้าออนแอด ออนแอดเด้ โอเค บัดนี้ข้อยสิได้ขอตัวก็ได้ บัดนี้สิพุดหลักไปเบิ่งป้าวอนอยู่โฮงมัดโฮงหมอก่อนบัดนี้
โดย
เพิ่นสิเป็นจังใดเนาะ เฮาไปอัปเดตก่อน สบายดีป้าออด สบายดีเด้ออยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
ป้าออดไป
ร่ำรวยเด้อ
เนาะ ที่โทพี่น้องเอ้ยเนาะ